สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมและวันนี้คุณก็อยู่กับผม7รีวิวทอยนะฮะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวของ rare นะฮะก็คือเจ้าตัวนี้เลยครับผมแคมเปญ SG เกนมุไรวอชนะฮะตัวนี้ก็ต้องซื้อของที่ร่วมรายการนะครับผมถึงจะมีสิทธิ์ได้มานะฮะเอาละเราก็มาดูที่ตัวไรวอชเลยครับลงสีเนี่ยยอมรับเลยครับว่าสวยสดงดงามจริงๆนะฮะเป็นสีดำสลับกับสีม่วงนะครับก็คือโทนสีของเกนมุเลยนะฮะโอเคลูกเล่นของตัวนี้นะครับก็จะเหมือนกับเจ้าตัว SG Cross C Ridewatch นะฮะก็คือเป็น SG นะครับกดปุ่มเดียวเล่นได้ทุกลูกเล่นนะฮะปุ่มด้านบนนี้นะครับผมกดได้นะฮะแต่กดไปก็ไม่มีเสียงอะไรนะครับเป็นปุ่มหลอกๆนะฮะว่ากดไปเหมือนจะมีเสียงแต่ก็ไม่มีนะฮะส่วนลูกเล่นนะครับผมกดปุ่มตรงนี้นะฮะนี่ตรงนี้นะครับแล้วจะมีเสียงนะฮะปุ่มนี้กลมๆนี้นะครับผมเป็นปุ่มรีเซ็ตนะฮะเดี๋ยวเล่นยังไงเดี๋ยวผมเล่นให้ดูก่อนนะครับส่วนรายละเอียดลูกเล่นนะครับผมเคยพูดไปในคลิป Cross C Ridewatch แล้วนะครับถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูกันได้นะครับที่ตัว i ขวามือบนนะฮะมาเดี๋ยวเราก็มาลองกดเล่นกันเลยนะครับกดแบบเนียนๆนะฮะแหม่มันลงสีได้สวยจริงๆเลยนะครับอย่างที่บอกไปนะครับผมปุ่มนี้กดไม่ได้นะฮะผมทำให้มันเนียนๆไปอย่างนั้นแหละนะฮะเอาล่ะเราก็มาหมุนหน้ากันเลยนะครับปึ๊บโอ้โห มันเท่จริงๆนะครับแต่อย่าลืมไปนะครับผมในความเท่นี้มีความกาวนะฮะ <laughs> กาว master ไม่ใช่ game master นะมาเดี๋ยวเราก็ไปลองเล่นกับเจ้าตัว DX Jiku Driver กันเลยครับ เราก็มาเริ่มที่ GO นะครับ และก็เกนมุไรวอชนะครับ แล้วมาถึงลูกเล่นตรงนี้นะครับผมเชื่อว่าหลายๆคนยังไม่รู้นะครับเพราะว่าก็มีคนไม่น้อยครับที่ยังไม่ได้ดูรีวิว SG Cross C Ridewatch นะครับคลิปนั้นผมได้อธิบายเรื่อง SG ridewatch ไปแล้วนะครับว่าลูกเล่นมันต้องเล่นอย่างไรก่อนนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมจะอธิบายสั้นๆนะครับก็เล่นตามผมเลยนะอย่างแรกเลยนะครับเราต้องกดปุ่มด้านหลังตรงนี้ค้างนะครับเพื่อให้มันเป็นเสียงนี้ พอมันเป็นเสียงนี้แล้วนะครับลูกเล่นต่อๆไปเนี่ยมันก็จะลงล็อกกับเจ้าตัว Jiku Driver พอดีเลยนะครับโอเคเราก็มาเริ่มกันเลยนะ เป็นไงเท่ไหมล่ะเท่ใช่ไหมล่ะต่อไปครับผมก็จะเป็นการใช้ท่าไม้ตายนะฮะ กดไม่ได้นะครับอันนี้กดไม่ได้ก็มากดอันนี้เลย เสียงท่าไม้ตายก็จะเหมือนกับ Ex-Aid นะครับเป็น Critical นะฮะเหมือนกับ Critical Strike นั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นการเปลี่ยนเกาะเกนมุอาร์เมอร์กับเกสนะฮะ เกส และก็เกนมุไรวอช และก็อย่าลืมเล่นลูกเล่นนี้ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันตีกันมั่วซั่วนะฮะ แบบนี้สิเขาเรียกว่าเข้ากันอย่างลงตัวนะฮะ zi-o เมื่อกี้ก็เท่ไปอีกแบบนะครับ แต่ geiz เนี่ยมันถูกทำมาเพื่อ geiz ไง มันเข้ากันมากกว่า zi-o นะครับ โอเค ต่อไปก็ท่าไม้ตาย เกนมุ โอเค โอเคเลยครับผม ทั้งเสียง ridewatch ทั้งเสียงการขนานนาม ทั้งเสียงการเปลี่ยนเกาะ และสุดท้ายที่เสียงท่าไม้ตายนะครับ SG Genmu Ridewatch ผมให้ผ่านเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ คุณผู้ชมสำหรับเจ้าตัว SG Genmu Ridewatch นะฮะ นี่เป็นแค่ SG นะครับผมยังเท่ขนาดนี้นะฮะ คุณผู้ชมลองคิดดูสิครับว่าถ้ามันเป็น DX ล่ะ มันจะเจ๋งเด็ดขนาดไหนนะครับ ผมยังแอบคิดในใจเลยว่า มันน่าโมสีสักหน่อยนะฮะ โมไฟสักหน่อยนะครับ ให้มันเหมือน DX นะฮะ อันนี้ก็คิดอยู่ในใจนะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าจะทำไหมนะฮะ แต่ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ามันน่าลองสักหน่อยครับ พี่ลองทำดูนะฮะ ก็สามารถคอมเมนต์บอกผมได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับสำหรับวันนี้ถ้าคุณผู้ชมชอบใจ ผมก็ฝากกดไลค์นะฮะ กดไลค์กันมาเยอะๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปของผมต่อไปนะฮะ และก็ถ้าหากว่าคุณผู้ชมอยากจะแชร์ความรู้สึกดีๆ ความเท่ของ ridewatch อันนี้ ผมก็ฝากกดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะฮะ ไว้เจอกันใหม่ next review ครับ สวัสดีครับ